เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 118 กรมชลประทานจึงจัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานนิทรรศการเสมือนจริงบนโลกออนไลน์ครั้งแรก ภายใต้ชื่องาน RID Creativity and Innovation 2020 ขึ้น ระหว่างวันที่ 12-14 มิถุนายน 2563 เพื่อนำเสนอผลงานและนวัตกรรมงานชลประทาน ให้ประชาชนได้เข้าใจในงานชลประทานมากขึ้น โดยในนิทรรศการมีการจัดบูธมากกว่า 42 บูธ จัดแสดงโปสเตอร์กว่า 274 แผ่น คลิปวิดีโอ 42 เรื่อง รวมทั้งกิจกรรมร่วมสนุกและแจกของที่ระลึกอีกมากมาย
ในวันที่ 13 มิถุนายนในปีนี้กรมชลประทานจะครบ 118 ปีนะครับก็มีการจัดนิทรรศการโดยท่านสามารถที่จะดูจากบ้าน See from Home โดยผ่านระบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของกรมชลประทานเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 12 นะครับไปจบหรือปิดงานในวันที่ 14 มิถุนายนครับ